เฮีย
อู้วะวะอู้อู้วะ
เฮ้ยข้าวหลามนี่หว่ากระบอกเท่าไหร่เนี่ย
อู้วะอู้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 วะ
งั้นเอาสองบอก
อู้ 这个อู้วะอู้อู้วะ
เฮ้ยทำไมมันไม่เท่ากันอ่ะ
อู้วะอู้วะ
ร้านแรกข้าวหลามแม่เข่ง น้ำหนัก 152 กรัม ถั่วดำ 6 เม็ด ร้านที่ 2 ข้าวหลามทวีพร น้ำหนัก 165 กรัม ถั่วดำ 3 เม็ด ร้านที่ 3 ร้านแม่รุ่งเรือง น้ำหนัก 115 กรัม ถั่วดำ 1 เม็ด ร้านที่ 4 ร้านแม่นิยม น้ำหนัก 225 กรัม ถั่วดำ 6 เม็ด
อ๋อ เอาแค่สองแล้วกัน